อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ถ้าหากคุณมองหาชิ้นงานที่ใช้ได้บ่อย ใช้ได้เป็นประจำนะคะ ที่นี่มีคำตอบให้คุณเยอะแยะเลยค่ะ เรามาดูชิ้นนี้กันนะคะ ต่างหูเพชรค่ะ เป็นชิ้นงานที่เพิ่มความหวานให้กับใบหน้า ไม่ได้ยาวมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้สั้นมากๆนะคะ เพราะว่าจะมีความยาวอยู่ช่วงใบหูตรงนี้ และตรงนี้จะอยู่ที่ติ่งหูของเรานะคะ เพิ่มความหวานแล้วก็เพิ่มความยาวให้กับใบหน้าเราค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 14,800 บาท เรือนจะเป็นทองขาวค่ะ ไม่ล่อตาของผู้ที่ไม่หวังดีนะคะ เป็นทองขาว 75% หรือเขาเรียกว่า 18K ค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 2.85 กรัมนะคะ สีขาวเนี่ยทำให้ดูแล้วทันสมัยด้วยค่ะ เพชรนะคะ ประดับไปด้วยเพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ เม็ดละประมาณ 3 ตังค่ะ ช่วงตรงนี้นะคะ 4 เม็ด ข้างละ 4 เม็ดนะคะ แล้วก็เม็ดละประมาณ 2 ตังค่ะ ข้างละ 3 เม็ด ทั้งหมดนี้รวมแล้วโดยประมาณก็คือ 36 ตังค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรน้ำโดยประมาณ 97 นะคะ จะมีตามดอยู่ 1 เม็ดที่เห็นชัดๆนะคะ ก็ที่เขาเรียกกัน VS VVS อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ว่ามองตาเปล่าไม่เห็นค่ะ ซูมก็ดูยากอยู่นะคะ ขนาดซูมก็ยังดูยากอยู่ค่ะ โดยรวมแล้วก็คือเพชรขาวสวยนะคะ น้ำโดยประมาณ 97 ความยาวของชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูค่ะ ช่วงตรง 3 ใบตรงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 6-7 มิลค่ะ ความยาวค่ะอยู่ที่ 1.7 1.8 นะคะ ต่อมาเรามาดูก้านค่ะ แล้วก็แป้นนะคะ ก้านและแป้น แป้นอย่างนี้เขาจะเรียกว่าแป้นจิวเวลรี่นะคะ ต่อมาก้านค่ะ ความยาวนี้นะว่าใส่ได้กันทุกคนนะคะ เป็นความยาวปกติมาตรฐานเนี่ยวัดชนเลยนะคะ อยู่ที่ 1.3 มิลค่ะ ต่อมาเรามาตรวจความเรียบร้อยดูกันอีกข้างหนึ่งนะคะ เพชรสวยค่ะ เพชรสวยๆเลยนะคะ ตามดที่นาบอกก็คือตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ชี้ให้ดู ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ตรงนี้นะคะ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ อันนี้คือแป้นนะคะ แล้วก็ก้านค่ะ ความยาวค่ะ ความยาวอยู่ที่ 1.3 ค่ะ ตึ๊บ ท่านใดชอบงานที่น่ารักน่ารักนะคะ ใส่ได้บ่อยๆ เพราะว่าชิ้นนี้เนี่ยไม่ได้ยาวมาก แล้วก็เพิ่มความหวานให้กับใบหน้า และที่สำคัญเป็นสีทองขาวเนี่ยเป็นรูปแบบงานที่ทันสมัยค่ะ สนใจทักได้เลยนะคะ สร้อยคออิตาลีค่ะ จะมีตอกอิตาลีแล้วก็มีตอก 750 นะคะ ใหม่กริบเลยค่ะ ขัดชุบดูแลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไร้รอยต่อไร้รอยขาด เช็คชิ้นงานให้เรียบร้อยค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 5,580 บาท เรือนทอง 75% นะคะ น้ำหนักชั่งรวม 1.99 กรัม ความยาว 18 นิ้วค่ะ ความยาว 18 นิ้วเรามา เช็คกันนะคะ เช็คช่วยกันเช็คนะคะ เผื่อว่านามองแล้วตกหล่นอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตะขอจะมีตอกอิตาลีนะคะ ตรงนี้มีนะคะเห็นนะเห็นนะเนี่ยอิตาลี 750 แล้วก็เช็คล็อกค่ะ ล็อกดีเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเรามาดู ชิ้นงาน รอยไม่มีรอยไม่มีอะไรนะคะ หารอยต่อรอยขาดกันค่ะ เรามาหารอยต่อรอยขาดกัน ถ้าจะมีรอยต่อรอยขาดเนี่ยเขาจะ ยังไงดีจะบอกว่าจะเห็นนะคะ ในกล้องพ่อนะขยายให้คุณดูนะคะ ขยายให้คุณดูอุ้ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ นี่นะคะเมื่อกี้เกือบจะสุดแล้ว ไร้รอยต่อไร้รอยขาดงานเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ไม่บางเจี๊ยบนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าหนามากนะคะ ก็จัดว่ามีเนื้ออยู่ใช้ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะท่านใดชอบงานทองอิตาลีนะคะ เก๋ๆเท่ๆน่ารัก แล้วก็ขัดชุบให้เหมือนใหม่แบบนี้แล้ว ราคาน่ารักด้วยทักได้เลยค่ะ แหวนหัวบัวนะคะ แหวนหัวบัวประดับเพชรค่ะ ชิ้นนี้จะเป็นงานที่ดูแล้วสง่างามมากๆเลยนะคะ ดอกบัวเนี่ยเป็นอะไรที่มองแล้วใจสงบค่ะ และชิ้นนี้สง่างามด้วยการประดับเพชรเพิ่มเข้าไปนะคะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 15,900 บาทเท่านั้นค่ะ ปกติเราจะเจอเป็นกำไลหัวบัวนะคะ เราไม่ค่อยจะเจอเป็นแหวนหัวบัวนะ แล้วก็ประดับเพชรด้วยค่ะ ทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ถึง 77% นะคะ น้ำหนักชั่งรวม 3.87 กรัมค่ะ ไซส์แหวน 54 เพชรตรงนี้นะคะ จะประดับไปด้วยเพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 6 ตัง 2 เม็ดค่ะ ที่เหลือจะเป็นเม็ดละประมาณ 1 ตังนะคะ 42 เม็ดเลยทีเดียวค่ะ ปูพรมกันเลยนะคะ และจะเป็นบัวไขว้ด้วยเพชรเพียบค่ะ ทั้งหมดโดยรวมน้ำหนักอยู่ที่ 54 ตัง เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรน้ำโดยประมาณ 97 นะคะ หันข้างค่ะ อยู่ประมาณนี้ ชิ้นนี้คุณสามารถใส่ติดนิ้วได้ด้วยนะคะ มาในราคาหมื่นกลางเนี่ยนะถือว่าราคาสุดคุ้มค่ะ แล้วก็เป็นราคาส่งด้วยนะคะ ทุกชิ้นทุกวันค่ะ มาในงานมือสองเนี่ยคุณไม่ต้องจ่ายค่าแรงนะคะ ค่าแรงเนี่ยฟรีไปเลย ไม่ต้องจ่ายค่าแรงค่ะ สุดคุ้มนะคะ เพชรขาวสวยค่ะ เรามาซูมดูเพชรกันใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวนี้นาลงชิ้นงานน้อยลงนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยสุขภาพค่ะ พอลงชิ้นงานวันละ5ชิ้นนี่รู้สึก ร่างกาย ไม่ค่อยจะอ่อนแอสักเท่าไหร่นะคะ เวลาลงทีละ10ชิ้น ไม่ไหวค่ะ รู้สึกว่าตัวเองอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็เป็นนู่นเป็นนี่ง่ายค่ะ ก็เลยตอนนี้ลงแค่วันละ5ชิ้นนะคะ แต่ดีนะลง5ชิ้นเนี่ยเราเพิ่มความละเอียดให้กับชิ้นงานได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ให้คุณแบบรู้จักชิ้นงานได้แบบจุใจไปเลยนะคะ ก่อนตัดสินใจเราดูกันให้ละเอียดถี่ถ้วนนะ ก็เนี่ยค่ะ ไซส์แหวน 54 ค่ะ ใส่ติดนิ้วได้ค่ะ และเป็นบัวไขว้นะคะ หัวบัวไขว้สวยแล้วก็มีความหมายดีๆค่ะ ท่านใดชอบงานแบบนี้นะคะ ทักได้เลยค่ะ แหวนกระจุกนะคะ ชิ้นนี้ถ้าใครชอบต่างหูกระจุกด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้มีแหวนกระจุกมา ถ้าเกิดคุณจะจัดเซตจัดได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ต่างหูกระจุกก็ให้เริ่มต้นด้วยแหวนกระจุกชิ้นนี้ได้เลยนะคะ เพชรสวยค่ะ คุณเห็นนะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรค่ะ ชิ้นนี้มาในราคาเพียง 14,500 บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ 75.61% นะคะ ก็คือ 75% นั่นเอง น้ำหนักชั่งรวม 2.34 กรัม ไซส์แหวน 49.5 ถ้าเกิดว่าเล็กไปคุณสามารถเพิ่มไซส์ได้ที่ดีโอสยามชั้น 3 เป็นร้านไหนนั้นโทรมาถามนาได้นะคะ ก็เป็นร้านประจำของนาค่ะ แล้วก็เขาทำงานเรียบร้อย พูดจาดีด้วยนะคะ แล้วก็คุณสามารถรอรับได้เลยด้วยนะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ไปเดินช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปรับแหวนกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ชิ้นนี้เพชรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีเม็ดละประมาณ 3 ตังค่ะ 6 เม็ด เม็ดละประมาณ 3 ตังก็คือตรงนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 นะคะ ตรงกลางเม็ดละประมาณ 5 ตังค่ะ แล้วก็บริวารที่อยู่ที่หัวใจนะคะ เม็ดละประมาณ 2 ตังค่ะ 2 ข้างก็คือ 2 เม็ดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ตีว่าเม็ดละประมาณ 1 ตังนะคะ 6 เม็ด ทั้งหมดนี้รวมแล้วโดยประมาณ 33 ตังค่ะ เป็นเพชรที่สวยเลยนะคะ จะมีอยู่เม็ดหนึ่งที่มองเห็นมีตามดบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าค่ะ ตามดคืออะไรก็คือ ที่เขาพูดกันเป็นภาษาแบบภาษาทางการหน่อยก็คือ VS VVS ซึ่งจะประกอบไปด้วยตามดบ้าง ขนแมวบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เกล็ดน้ำแข็งบ้าง อันนั้นละค่ะ ที่เขาเรียกกัน VS VVS ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะไม่ค่อยบอกกัน แต่เขาจะบอกเป็น VS1 VVS SI จะมีหลายแบบนะคะ จะมีหลายลักษณะ แต่ว่าของนานี่นะพูดแบบ ชัดเจนแบบชัดๆไปเลยไม่ต้องแปลกันอยู่นะคะ VS VVS อะไรนะคะ พูดกันไปเลยแบบชัดๆนะคะ เพชรสวยค่ะ เพชรสวยเลยนะคะ เห็นนะ 49.5 วงเล็กหน่อยนะคะ เพิ่มไซส์ได้ประมาณ 3-4 เบอร์ หรือถ้าจะมากกว่านั้นคุณลองคุยกับช่างดูนะคะ เพชรสวยค่ะ เพชรสวยเลยนะคะ ราคาก็น่ารักค่ะ ท่านใดชอบทักได้เลยนะคะ โอ้เดี๋ยวนะวัดให้ดูก่อน บางทีดูในจอแล้วใหญ่ พอไปแล้ว ไปถึงมือแล้วว่าเล็ก ไม่ได้เราต้องดูตามความเป็นจริงนะคะ อย่าจินตนาการเองนะ ก็วัดตาม หน่วยของไม้บรรทัดเลยค่ะ วัดตามหน่วยของไม้บรรทัดนะคะ เป็นหน่วยที่มาตรฐานของการวัดที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าเลนส์กล้องแต่ละกล้องไม่เหมือนกันนะคะ โอบหน้านิ้วอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ดอกไม้ดอกนี้ อยู่ประมาณ 7 มิลนะคะ โอ้ยเพชรสวยค่ะ เพชรสวยมากๆเลยค่ะ จี้พลอยตาแมวนะคะ ชิ้นนี้โอ้โห ดวงตาแมวแบบว่า สวยเลย สวยเลยนะคะ เห็นไหม มาในราคาเพียง 13,900 บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้สูงนะคะ 80.47% นะคะ 80% เนี่ยจัดว่าเขาเรียกกันว่าถ้าในตลาดเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นทอง 90 นะคะ เปอร์เซ็นต์สูงเลยค่ะ แสดงว่าเป็นงานเก่าค่ะ ชิ้นนี้น้ำหนักชั่งรวม 2.94 กรัม เพชรนะคะ ประดับไปด้วยเพชรแท้นะคะ เหลี่ยมเกสรเม็ดละโดยประมาณก็คือ 2 ตังนะคะ แล้วก็ 15 เม็ดรวมแล้ว 30 ตังโอ้โห เพชรเยอะนะ เพชรเยอะนะคะ โดยประมาณ 30 ตังไซส์ค่ะ อยู่ประมาณนี้ค่ะ 1 เซนกว่าๆนิดๆนะคะ แล้วก็ความยาวค่ะ อยู่ที่ประมาณ 1.6 1.7 เซนค่ะ เรามาดูชิ้นงานกันใกล้ๆ แล้วก็ซูมดูความเรียบร้อยสวยงามนะคะ ผิวสวยด้วยนะ ผิวอย่างสวยเลยอะค่ะ นะคะ ผิวสวย เพชรสวยห่วงโอเคเลย ห่วงก็ดีงามนะคะ ด้านหลังมีก้านแบบนี้ด้วยนะคะ มีก้านทองคำแบบนี้ เป็นงานเก่าแน่นอนค่ะ เป็นงานเก่าใช้ทองแบบเต็มที่เลยนะคะ ต่อมาเรามาป้องดูเพชรกัน เพชรก็สวย พลอยก็ผิวดี สวยมากๆเลยนะคะ ชิ้นนี้ค่อนข้างหายากนะ ท่านใดชอบงานแปลกงานหายากนะคะ แล้วก็เราใส่คู่กับสร้อยคออิตาลีของเราหรือสร้อยคอทองคำของเรานะคะ ก็จะเก๋มากๆเลย ลึกลับน่าค้นหาค่ะ ท่านใดชอบงานแบบนี้ทักได้เลยนะคะ วันนี้จบลงแล้ว 5 รายการค่ะ ชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ แม้ว่าจะหลับแล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จะตื่นมาปุ๊บก็จะตอบปั๊บเลย หรือถ้าไม่ได้รับสายก็จะโทรกลับไปหาค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ